กรมการจัดหางานย้ำงานเกษตรที่เกาหลีใต้ด้วยวีซ่า อี แปด ไม่ต้องสอบภาษาต้องผ่านทางกรมการจัดหางานเท่านั้น อย่าหลงเชื่อบริษัทหรือสถาบันสอนภาษาที่แอบอ้างในเรื่องนี้ เพราะท่านจะถูกหลอกเสียทั้งเงินและไม่ได้ไปทำงานนะครับ รวมถึงถูกดูดข้อมูลส่วนตัวนำไปหาประโยชน์ในทางมิชอบ กรมการจัดหางานเตือนภัยนะครับ มีโรงเรียนสอนภาษาบางแห่งอ้างว่าสามารถส่งคนไทยไปทำงานเกษตรตามฤดูกาลที่เกาหลีใต้ได้ ซึ่งตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีใบอนุญาตจัดหางานมีความผิดตามกฎหมายนะครับ ซึ่งคุณสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่าจากกรณีโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีแห่งหนึ่งประกาศรับสมัครนักเรียนไปทำงานที่เกาหลีด้วยวีซ่า อี แปด ก็คือไม่ต้องสอบภาษาเกาหลีในงานภาคเกษตรตามฤดูกาลระยะเวลาทำงาน แปด เดือน โดยมีเงื่อนไขให้คนหางานเดินทางมาสมัครและสัมภาษณ์งานณสำนักงานของโรงเรียน ซึ่งในข้อเท็จจริงการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานภาคเกษตรตามฤดูกาลที่เกาหลีใต้ด้วยวีซ่า อี แปด ทางการเกาหลีใต้ระบุอย่างชัดเจนให้กรมการจัดหางานซึ่งเป็นหน่วยงานราชการเป็นผู้ดำเนินการเท่านั้น จึงมอบหมายให้สำนักงานจัดหางานจังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบตรวจสอบไปยังโรงเรียนสอนภาษาดังกล่าวที่มีการแอบอ้างนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าโรงเรียนได้ลงประกาศโฆษณาดังกล่าวจริง ซึ่งมีความผิดตามพรบจัดหางานและคุ้มครองคนหางาน ฐานโฆษณาการจัดหางานไม่เป็นตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับก็สั่งการให้สำนักงานจัดหางานในพื้นที่รับผิดชอบดำเนินคดีกับโรงเรียนสอนภาษาดังกล่าวไปแล้วนะครับรวมทั้งเฝ้าระวังไม่ให้มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์และหลอกลวงพี่น้องประชาชนอีกนะครับทางกรมการจัดหางานขอย้ำเตือนพี่น้องประชาชนที่สนใจไปทำงานเกษตรตามฤดูกาลที่เกาหลีใต้อย่าหลงเชื่อหากมีองค์กรบริษัทหรือบุคคลใดที่ประกาศรับสมัครงานหรือแอบอ้างว่ามีช่องทางพิเศษหรือจะช่วยอำนวยความสะดวกในการขอวีซ่านี้ที่ผ่านมากรมการจัดหางานได้ประชาสัมพันธ์วิธีการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกกฎหมายและเตือนภัยให้ประชาชนมีภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันการหลอกลวงในรูปแบบต่างๆในทุกช่องทางพร้อมกับตรวจสอบดำเนินคดีผู้มีพฤติการหลอกลวงคนหางานอย่างจริงจังนะครับโดยในปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมามีการดำเนินคดีกับสายหรือนายหน้าเถื่อนไปแล้ว สองร้อยหกสิบสอง รายนะครับพบการหลอกลวงคนหางาน สามร้อยเก้าสิบสอง ราย คิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า ยี่สิบหก ล้านบาทนะครับ โดยประเทศที่คนหางานถูกหลอกลวงแอบอ้างว่าจะส่งไปทำงานมากที่สุดได้แก่ ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ ไต้หวัน อเมริกา และญี่ปุ่นตามลำดับนะครับสำหรับผู้ที่สนใจไปทำงานต่างประเทศ ท่านต้องไปอย่างถูกกฎหมายนะครับ สามารถติดต่อโดยตรงได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะครับ หรือว่าจะผ่านบริษัทก็ต้องเป็นบริษัทที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากกรมการจัดหางานนะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ต้องการหางานหรือตรวจสอบข้อมูลสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่สายด่วนของกรมการจัดหางานนะครับ เบอร์ หนึ่งหกเก้าสี่